สวัสดีค่ะ เย้ มาแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ เขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรก เข้ามาใหม่ยังไม่เคยเข้ามาฟังเลยนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้าไปสอบถามได้ในเพจ Facebook Baitoey Kanjana 2324 ทารอตนะคะ ส่วนใครสนใจน้องแหวนโชคดีนะคะ จะมีไหมทองนะตอนนี้ก็ทักไปสั่งจองได้ในเพจ Facebook Baitoey Kanjana 2324 ทารอตนะคะ แล้วก็พี่ตะกรุดนะคะ รุ่นนี้ที่ใบเตยใส่เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ รุ่นนี้เป็น Gold Tiger Eye สนใจก็เข้าไปดูเข้าไปชมได้ในเพจเช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card Random ในวันนี้นะคะ เขามาส่องคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ คู่กรณีของคุณในวันนี้นะคะ เขามาส่องคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของลูกเต๋าด้วยว่าคุณกับเขาเป็นใครนะคะ <laughs> คุณกับเขาเป็นใคร ใครคือเขา เขาคือใคร หรือคุณคือใคร ใครคือคุณนะคะ ไปดูซิ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ หรือคุณเองอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแปลงร่างมาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนหน้าบึ้งแบบนี้นะคะ อารมณ์กลุ่นๆอยู่นะคะ แล้วก็มีสายฟ้า มีจักรยาน มีหมายเลข 11 หมายเลข 12 หมายเลข 7 หมายเลข 10 นะคะ แล้วก็มีราศีเมถุน ราศีมีน ราศีกุม คุณหรือเขาก็ได้นะคะ แล้วก็มีความคิดไอเดีย มีหัวใจ หัวใจก็ยังเต้นตุบๆอยู่นะคะ แล้วก็มีรูปแชท แล้วก็มีรูปคนร้องเพลง เขาอาจจะชอบฟังเพลง ชอบพึมพำพึมพำร้องเพลง หรือคุณเองอาจจะชอบร้องเพลงฟังเพลงก็ได้นะคะ ไปดูเขาของคุณดีกว่านะคะ ตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงกันนะคะ เป็นยังไงคะ อาการดีไหมคะ Judgment ต้องการความจริง ไอ้ยะ <laughs> อะไรของใบเตยเนี่ย <laughs> Empress นะคะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune Temperance เขาอาจจะอยู่ในราศีธนูก็ได้ หรือคุณเองอาจจะอยู่ในราศีธนูก็ได้ ใบเตยว่า เขาเองก็ชอบคุณมิใช่น้อยนะคะ ก็รู้สึกชอบแหละถึงมาส่องนะ อะไรยังไงอะไรยังไงนะคะ งงมากเลยอะค่ะ อาจจะอยู่ไกลกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ผ่าน Facebook ผ่าน LINE อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าบอกนะ ว่าคุณมีแฟนแล้ว หรือเขามีแฟนแล้ว โอ๊ยตายแล้ว อกหักดังเปาะหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณ เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ โอ๊ย ส่องนะคะ ส่องหนักหน่วง เขากับคุณอาจจะอยู่ในราศีมีนกรกฎพิจิก หรือความสัมพันธ์นี้ใบเตยมองว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้หัวใจพองโตได้อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่เขามาส่องคุณหรอก คุณก็อาจจะส่องเขาเหมือนกัน ใช่ไหม ส่องนะ ส่องแล้วก็คิดถึง ส่องแล้วก็โหยหา ส่องแล้วก็เฮ้ยอยากมาเจอจัง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ส่องแล้วรู้สึกยังไง โอ้ย เจ็บนะคะ 10 ดาบทิ่มหลังเลยนะคุณ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีประเด็นอยู่นะคะ มีแน่นอน ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ถ้ายังคุยกันอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่คุณกับเขาคุยกันแบบที่คุณกับเขารู้กันแค่สองคนน่ะ อาจจะยังไม่ได้ไปเป่าประกาศ หรือว่าก็คุยกันอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดเผยในเรื่องของความคิดหรือความรู้สึก อาจจะคุยกันจิปาถะทั่วไป คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่องสตอรี่นะคะ มาส่องกันบ้าง มาดูโปรไฟล์บ้าง ว่าวันนี้คุณโพสอะไร คุณโพสอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า คุณคิดถึงเขาไหม หรือคุณรู้สึกยังไง ทุกครั้งที่คุณแชร์เพลงเศร้า ทุกครั้งที่คุณแชร์ หรือคุณโพสต์ status อะไรเนี่ย คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า หรือคุณโพสอะไรที่มันพาดพิงถึงเขาไหม เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว คุณอาจจะไม่ได้โพสเพลงเศร้า เพราะว่านึกถึงเขาหรือคิดถึงเขาก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะของการที่คิดมากอะคิดเยอะเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณมีคนอื่นอีกหรือเปล่าหรือ มีใครเข้ามาจีบคุณอีกไหมอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็คิดแล้วก็เศร้านะคะถ้าเขาไม่โสดเนี่ย เขาก็ค่อนข้างเสียดายแล้วก็เสียใจนะที่แบบ เอ๊ะทำไมเขาเจอคุณช้าจังอารมณ์ประมาณนี้นะคะหรือถ้าคุณไม่โสดเนี่ยเขาก็เศร้านะคุณแบบ แบบ กว่าจะได้เจอคนแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> ข้อ1ก็ถูกข้อ2ก็ถูกข้อ3ก็ถูก4 5 6 7 8 9 10ถูกทุกข้อ แต่ว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องเหมาะสมมันจะต้องแบบว่าเห็นไหม เจอแล้วปิ๊งเลยอ่ะ คุณอาจจะแบบอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำผ่านเพื่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนแล้วมาคุยกันแล้วมันแบบคุยกันแล้วมันคลิกอ่ะคุยกันแล้วมันแบบเฮ้ยก็เขาก็คุยสนุกคุณก็คุยสนุกคือคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วคุยไปคุยมามันเป็นความสัมพันธ์ดีๆที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เขาเองสับสนว้าวุ่นใจนะคะส่องแล้วรู้สึกยังไงก็ว้าวุ่นใจนั่นแหละนะคะวัยรุ่นใจร้อนนะคะก็อยากจะบอกว่าเขามาส่องคุณนะเขามาส่องคุณตลอดเขามาดูความเคลื่อนไหวของคุณตลอดแล้วเขาก็ใจคอแบบไม่ดีเท่าไหร่นะคะกลัวว่าคนอื่นจะมาจีบคุณอ่ะกลัวว่าคุณจะไปสนใจคนอื่นมากกว่าเขานั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะกดดันอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะเนี่ยนะเห็นไหม พี่แมลงก็ออกมานะคะโบยบินนะจ๊ะ มันเป็นลักษณะของการที่แบบคิดมากคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคุณจะไปให้ความสนใจคนอื่นมากกว่าเขาหรือเปล่าคุณคุยกับเขาแค่คนเดียวไหมหรือคุณอาจจะมีคนคุยสำรองคนที่2คนที่3คนที่4หรือเปล่า หรือแบบคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาอันนี้เขาก็คิดเยอะเหมือนกันตอนนี้คุณจะคิดถึงเขาไหมหรือคุณรู้สึกยังไงกับเขาเขาก็คิดนะคุณ เขาก็มีหัวจิตหัวใจอยู่ นะ ประมาณนี้ ไปดูอีกหนึ่งสำรับซิแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ใบเดว่าน่าจะได้กลับมาเจอกันพูดคุยกันนะคะในบางอย่างบางเรื่องนะ ได้คุยกันก็ยังได้คุยกันอยู่นะ อาจจะเดินทางมาเจอกันตัวเป็นๆก็ได้นะคะ พวกคุณยังอาจจะมีความลังเลใจอยู่ในตอนนี้ในช่วงนี้นะคะอีก1เดือนไม่เกิน3เดือนน่าจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะแบบลับๆมันนั่นแหละนะคะ คนอื่นไม่รู้แต่คุณกับเขารู้นะคะ แว้นมาเลยนะคุณ เดินทางมาเจอกันแน่นอนนะคะ แต่มันก็จี๊ดๆอยู่นะเนี่ย มันก็มีเรื่องให้เสียความรู้สึกเสียใจอยู่ มันก็ไม่ง่าย แต่เขาก็อยากเจอคุณนะ อาจจะได้คุยกันแหละนะ ประเด็นคืออาจจะคุยกันในโซเชียลนี่แหละ แล้วก็ คุยกันแล้วอาจจะนัดมาเจอกันนะคะ อาจจะไปแบบไปเจอกันที่ร้านกาแฟ ไปเจอกันที่ ไหนสักที่อ่ะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ มันเป็นกับสถานที่โล่งแจ้งที่มันเป็นเหมือนมีน้ำมีหญ้าเยอะๆเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาได้เจอกันแน่นอนนะคะ ได้เจอกันแน่นอน ได้คุยกันแน่นอน ยังไม่จบ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ และคุณกับเขาจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าได้เจอได้คุย แน่นอนนะคะ ถึงมันจะจี๊ดใจก็เหอะ อาจจะเป็นวัดสถานที่ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์วิหารศาลาวัดอะไรเงี้ย ไปเจอกันอาจจะนัดกันไปทำบุญก็ได้นะคะ หรือสวนสาธารณะก็ได้ คือไม่ใช่แค่ส่งอะนัดเจอเลยนะคะ ได้เจอกันแน่ๆ ไม่ต้องห่วง สำหรับวันนี้ที่คุณเข้ามาฟังนะ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปแบบนี้แหละนะคะ มันยังไม่ได้จบ แต่ว่าโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมเพราะว่ามันก็เป็นการพูดคุยกันมากกว่านะคะ ที่จะแบบเปิดประเด็นเจาะคุยเรื่องความสัมพันธ์เลย มันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ว่าการที่คุณกับเขา ได้พูดคุยกันอ่ะ มันมีข้อเขาเรียกว่าอะไร ได้คุยกันเพื่อ ทำให้คุณเองเหมือนกับได้ข้อคิดหรือได้มุมมองอะไรใหม่ๆจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน โอ้ยอยากร้องไห้ 10 เหรียญ10 ดาบ โอเค คุยกันไปก่อน ไม่ต้องรีบนะคะ คุณเองก็เลือกได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไปยึดติดหรือไปสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองหรอกนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทโสดโสดก็ลองเปิดใจกว้างๆนะคะ ใครเข้ามาก็ลองคุยกับเขาบ้าง อย่าปิดกั้นตัวเอง นะคะ ก็มันอาจจะยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ แต่การที่เขามาส่องคุณเขาเองก็เจ็บปวดมิใช่น้อยนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ ไม่ได้ว่าคุณก็รู้แหละว่าเขามาส่องเนาะ แต่คุณแค่อยากจะมาดูมาฟังเพื่อความมั่นใจว่าเขามาส่องคุณแล้วเขาจะคิดเขาจะรู้สึกยังไง เขาก็คิดถึงเขาก็อยากเจอ แล้วเขาก็อยากคุย แล้วเขาก็อยากเจอนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกในวันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้มีแต่ความสุขนะคะ สมหวังทุกๆประการคิดหวังสิ่งใด สมหวังสมปรารถนาทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ